โอ้น้องวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าขึ้นชั้นได้สำเร็จครับ
เหนื่อยไหม
ก็มีเหนื่อยมากครับ
หลายคนถามว่าช่วง ปลายยกสี่เกิดอะไรขึ้นนะ
โอ้โดนเยอะครับโดนต่อยพุงต่อยหน้าต่อยพุงต่อยหน้า โดนมากัดทีเดียวปากเตะหมดเลย
ก็เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันนะ
ครับผม
สามยกนี้ก็สองยกนี้ดูเราดูต่อยสบายแต่ว่ายกสามพอเขาเริ่มต่อยหมัดเราก็โดนหมัดก็ทำท่าจะมีซึมๆเหมือนกันแต่พอยกสี่เดินเสียบเดินเสียบจนเขานี่ออกการจะยอมเราแล้ว
ครับ
แล้วปลายยกเขามาได้หมัดเราก็โดนทำท่ามึนอีก
ครับ
คิดว่าถ้าเกิด ยกสี่ละครั้งอีกสัก30 วินี่เป็นไง
ก็ผมน่าจะทนอยู่ได้ครับมันอยู่กับลูกทนหัวใจแล้วตอนนั้น
ดูไม่ใช่ว่าเวลาไม่ใช่ว่าระฆังหรือว่าอะไรอยู่กับหัวใจแล้วก็ความอดทนเราล้วน
ครับ ถ้าหัวใจไม่ดีก็บางคนก็ไปตั้งแต่ต้นยกสี่เลยแต่โดนหมัด
ทำไมมาเร่งตั้งแต่ต้นๆเลย
ก็พยายามเร่งเลยครับเผื่อแบบ เขาแบบเก่งศอกอย่างไรแบบนี้ต้องสกัดให้อยู่ก่อนครับ
ตุนไว้ก่อน
ครับ
แล้วพี่เขามาเป็นไงไฟนี้
พี่ก็คือตัวเก่งครับหัวใจพี่ก็ดีเหมือนกันครับ
ๆแข็งไหม เราต้องบอกว่า
ชนะกี่ไฟต์นะเรา
6 ไฟต์ติดแล้วครับ
6 ไฟต์ติดนะน้ำหนักดีสุดเท่าไหร่ครับ
ก็ไฟต์ต่อไปก็ต้อง125บวกนี่ครับ
125 26มีใครบ้างตี
ก็มีหลายคนเลยเพียบเลย
ครับ
ในใจเราอยากเจอใครไหม
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ ผมไม่ด่วนตัดสินใจครับ
อันนี้
เป็นไง
เราขึ้นเป็นมวยเอกครั้งแรกเลยไหม
ครับมวยครั้งแรกครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ทำสำเร็จด้วยครับ
วันนี้มีสจโต้งมาสนับสนุนด้วยเป็นไงสจโต้งให้อะไรครับ
ครับผม ต่อจะต้องให้20,000ครับ
อาชีพทั้งหมดได้เท่าไหร่นอกจากสอนโต้
ประมาณ60,000 ครับ
60,000 เสียโบ๊ทให้อีก10,000
ครับ ครับ
เป็นไงรวมๆผลงานไฟนี้พอใจไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวพอใจครับ ก็ต่อยกับพี่เขาถือว่า จะดูประสบการณ์อะไรดีกว่าผมเยอะเลยครับ
มี
แล้วมีจุดไหนที่ต้องกลับไปเสริมอีกไหมครับ
ก็ ดูที่ผมเล่อะไรแบบนี้ครับ อาจจะเล่มั่วไปหน่อยครับ
อ๋อ
เราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงไหมอยากชิงแชมป์ไหมหรือว่าอะไร
ก็ผมว่าดูไปก่อนดีกว่าครับเพราะรุ่นผมมันถือว่ามีตัวเก่งเยอะนะครับ
เราเป็นคนจังหวัด
ต้นกระบี่ครับ
เป็นปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้อายุ18ย่าง 19ครับ
ครับ บอกชาวกระบี่แล้วก็แฟนมวยที่เชียร์เราหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ ไฟนี้ผมก็ ทำได้เมื่อที่ผมพูดมาตอนเช้าเลยครับ ก็จะทำให้เต็มที่ต่อไปครับไฟหน้า
โอเคครับ
ยินดีกับชัยชนะด้วยครับน้องครับผม
ครับผม